แต่ว่าอย่างที่บอกแหละครับ การได้ตาหนึ่งอันอ่ะมันไม่ง่ายเลยนะ รักจีใครอะรักจีใครอะรักทำอะไรอะรักจีใครกูเห็นนะมึงจีใครอะรักมึงไม่จีใครเลย เฮ้ยมึงจีใครอะ ไอ้รัก เฮ้ย ในเมื่อเราไม่สามารถฆ่าสัตว์ประหลาดบ้านได้ก็เข้าร่มแม่งเลยแล้วกัน โอเคเราขึ้นหกใช่ไหม เรา โหมีนางมีการอัปเกรดด้วยว่ะผมเห็น เราเอ้ยเวคอร์สองเอาแบกได้เลยครับเดี๋ยวค่อยขายทิ้งทีหลังวอยห้าวอยหกเรียบร้อยครับเป็น referral ซึ่งทางเทคนิคแม่งค่อนข้างเก่งคอมเราซีซีนานของเราแทงนานจากนั้นเราทำเป็นคาถาฟ้าได้เลย ผมอยากให้มันแจกเบลเวตอะ ประตูมิติของประเทศนี้ผมอยากให้มันแจกเบลเวตอะเดี๋ยวเดี๋ยวรอบรอบรอบห้ามั้งน่าจะรอบห้าขีดหนึ่ง ห้าขีดหนึ่งน่าจะแจกตัวห้าบาทผมว่า น่าจะมีโอกาสแจกอยู่ถ้าแจกได้คือโคตรดีอะ อาเฟสามดาวผมแพ้ Baron งงมากครับคุณบุ๊ก Baron มันเลือดเยอะครับเลือดเยอะแล้วก็ skill มันแรงอ่ะมันเลยแบบ Baron เป็น unit ที่เพิ่มมาบวกหนึ่ง ก็คือไม่นับว่าบอร์ดเขาเก่งอยู่แล้วอาจจะแบบมีเบลเวตมีไคซาอะไรเงี้ยมีตัวละครแท้งแล้วมีตัวละครที่แบบเป็น carry ตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมามีซีซีมี damage เลือดเยอะคือแบบ อาเฟยิงไม่ทันหรอกครับก็เลยแบบ make sense สุดมันต้องเป็นวอยสามหกเก้าผมว่าแม่ก็ nerf Baron ไปเลยแต่ถ้า nerf Baron แล้วแบบมันจะไปสนุกอะไรอะ อันนี้อะไรเอ่ย your team ได้ได้อะไรอะ your team ได้เลือดได้พลังโจมตีได้พลังเวทได้เกาะได้ก็ก็ก็ง่ายดีเนาะได้ dummy ใช่ไหมถ้าถ้า dummy รอดได้สามโก ไอ้เหี้ยกูว่ากูรวยมากเลยเนี่ย หรือว่าจะเอา component item ชิ้น item ชิ้นเต็มคุ้มกว่ามั้งผมว่า อันอันขวาไม่เอาแล้วก็เอ้ยอันขวาคุ้มป่าวะ มีเวลายี่สิบห้าวิอันขวาไม่เอาอ่ะไม่ชอบเลขหก item on ก็ไม่ได้เร็วไม่ได้เร็ว เราปั๊มตังค์ทีละสามดีกว่าไหม <laughs> เอ้ยตอนนี้กูเกิดอยู่กูทำได้เอา dummy มาดิอยู่ด้านหลังด้วยอยู่ด้านหลังปลอดภัยไปเลยนี่ dummy กูอยู่นี่ ไอ้อยู่อยู่นี่อยู่นี่เอ้ยอยู่นี่อยู่อยู่นี่ดีกว่ากูจะได้ตังค์ทีละสามบาททุกตาไอ้เหี้ย คุณไนซ์วิดีโอเกมเล่นเล่นวอย กูเล่นวอย แล้วคนที่กำลังไฟลุกเลือดหนึ่งร้อยคนนั้นเขาเล่นอะไร เดี๋ยวผม ขอ อันนี้ผมชนะน่าจะชนะเพราะว่าเขายังไม่ได้ยัด item นะกูยัดเรียบแล้วกูยัดเรียบร้อยแล้ว ผมเป็นคนติดยัด item อะตั้งแต่ดูแข่ง World มา <laughs> ตอนดูแข่ง World คือแบบทุกคนแม่งยัด item หมดเลย กูเล่นวอย เขาเล่นวอยแล้วคนนี้ เป็นไปไม่ได้เพราะโหลดคำทูเล่นอย่างอื่นที่ไม่ใช่วอยอ่ะเกวนเก่งปะครับเกวนตอนนี้เกวนเก่งมากครับถ้านางไม่พุ่งไปหาที่แปลกๆด้านหลังของศัตรูครับผมว่านะ Baron เมื่อโดน nerf มาเมื่อคืนปะครับเหมือนจะโดน nerf มาเมื่อคืนนะฮะแต่ต้องดูว่ามันจะไหวมันจะมันจะเป็นไงต่อผมไม่ได้อ่าน patch note นะเพราะว่ามันมันยาวอะแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนอยู่ดีอะ เอาไปนว่าหลักๆแล้วกันมีการเล่น rework มีการเล่นโดน nerf ทีโมได้ buff อะไรแบบนี้ครับมีทาริยาได้ buff นักประดิษฐ์ stack แปดสิบ เราเรียก Baron หุ่นยนต์ป้อมปืนพร้อมกันเลยไหมครับอะไรนะเราเรียก Baron หุ่นยนต์แล้วก็ป้อมปืนพร้อมกันได้ครับผม ได้นะ เออเออลองเป็น achievement ไหมลองทำเล่นๆ ตอนเนี้ยเผ่าที่คนลืมเยอะที่สุด เผ่าตอนเนี้ยที่น่าสงสารที่สุดเล่นยากน่าสงสารที่สุดคือเผ่าอะไรรู้ไหมยอร์เดน คุณเสียเวลานานมากในการทำตัวละครสามดาวสามตัว แล้วคุณยังแพ้ได้ คิดดูดิ แบทชั่นไม่เอ้ยตะหลิวสองอันตะหลิวสองอันคือได้ฟอนอันหนึ่งใช่ไหม เราต้องการฟอนอันหนึ่งปะ ไม่ไม่ไม่ผมมีแผนที่ดีกว่านั้นเราให้ไคซาแบก ไคซาต้องการตีไวเราก็เอาธงสองอันไปเบย แล้วเรามาเลยว่าเราเราเรามาเลยว่าแปดแล้วขอสุ่มนิดนึงแล้วกัน รักแบกมาแล้ว เดี๋ยวนะรักเป็นรักเป็นซอซิเลอร์ไอ้ซอซิเลอร์สี่เดี๋ยวมาซอซิเลอร์สี่ รอรักสองค่อยสลับแทนละกัน ไอ้วงวงนี่มันเกะกะตายนี่เลยวะมันเหมือนกับกูลงกูลงไม่ได้แต่จริงกูลงได้ อ่าฮะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปก้าวครับผมขอสุ่มให้ทีมมันเก่งขึ้นนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราไม่สุ่มเดี๋ยวเราจะโดนคนที่กำลังตามมาเขาเอาเทคเรากัน นี่ยังหนึ่งยังหนึ่งดาวอยู่เลยโชว์การมาได้หมดอะไม่ต้องไม่ต้องการแล้วถึงจุดนี้เราไม่ได้ไปโชว์การแท้งหลักแล้ว ไม่ต้องการแล้ว ถึงจุดนี้เราไม่ได้ไปโชว์การแท้งหลักแล้ว เดี๋ยวนี้ไปไคสะแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้วอยหกใช่ไหม เล่นไปก่อนแล้วกันเวลคอร์ดเพราะว่าเก่งอยู่ ทาริยานี่มันสเกลน่ากลัวมากเลยนะครับผมว่า เปิดจริงจะมี comp reroll เก่งๆไหมมีครับมี reroll ก็ถ้า reroll คือหนึ่ง สอง สามบาทรวมกันผมว่ามีครับ มี อ่าแน่นอนหนึ่ง comp ละดาเลียกาตาลีน่าแน่นอนครับเก่งแน่นอนเผ่าเดียวกัน carry ได้หมดเลยเป็นสามบาทในไงดาเลียกาตาลีน่า comp น็อกซัดมาแน่นอนครับผมขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นแบบไหนต่ออะไรอย่างนี้ เราไปเก้าเลยไหมในเมื่อเรารวยอะในเมื่อผมมาจากเมืองวอยแล้วผมรวยมากอย่างเงี้ยเราไปเก้าเลยดีไหมเราไปเก้าเลยดีกว่า แต่ตัวละครที่กูรำคาญที่สุดอะคือจาวันเว้ย จาวันนั่งแบบแม่งไก่แม่งโดดโคตรไกลอะ ไอเชี่ยแชมป์ long jump โอลิมปิกเดมาเซียเลยเนี่ย แต่ตอนนี้ผมน่าจะเก่งแล้ว เวลคอร์ด damage เยอะเกินปะต้องเกินห้าพันนะรอบเนี้ย ห้าพันเยอะไปมั้ง ได้อยู่มั้ง เห็นด้วยครับเปลี่ยนบอยเป็นเก้าน่าจะดีสุดเพราะคนอื่นก็ต้องไปเวลเก้าถึงจะสู้ Baron ได้ สองทางเลือกครับแน่นอนมีแค่นั้นแหละครับสองทางเลือกไปดูเดมาเซียยากกว่าเยอะ ถ้าจะถ้าจะ nerf เดมาเซียผมว่าแอบยากกว่าเยอะเพราะว่าแบบจะปรับเป็นสามหก สามหกเก้า สามหกเจ็ดเก้าปรับเป็นสามหกแปดดีไหม nerf item แสงดีไหม nerf เกราะกันเวทดีไหม nerf item ที่มันล็อกตามตัวละครดีไหมคือ nerf เดมาเซียแม่งยากมากอันนี้กูไม่คิดละ แต่ถ้า nerf วอยผมว่ามีสองทางครับ nerf Baron มันก็ปรับเป็นสามหกเก้า ผมต้องการเอาจริงๆคุ้มสุดน่าจะเป็น Y ป่ะอะไร เดี๋ยวนะ นี่ไงนี่ไง buff buff ต่อ buff ต่อ ผมจะคลิปการเล่นสามดาวกุนซูกับแบนเนอร์หกอันหมุนกันทั้ง battle แต่ไม่ทันแล้วว่าดิผมทำการเล่นหมุนไม่ทันแล้วว่า My God มาเลยว่าแปดเพิ่งเจออุ้ยมาให้รักมาว่ะที่มันฉลาดว่ะ เออความจริง buff buff พลังเวทก็ไม่เร็ว buff พลังเวทก็ไม่เร็ว ขึ้นเก้าเลยแล้วกัน ผมไม่มีอะไรจะหาตอนนี้แล้ว เดี๋ยวนะ ผมเริ่มโลภไปแล้ว เราต้องใช้ตัววอยทุกตัว อ่าฮะจากนั้นเรามีใครบวกหนึ่งเรามีนี่บวกหนึ่งเรามีนี่บวกหนึ่งเรามีนี่บวกก็เยอะนี่หว่า ผมเอา multicast ออกแล้วลงตัวละครแพงดีกว่า multicast มัน multicast คุ้มกับทีโม่มั้งผมว่า แต่ถ้าเป็นเวิร์คคอร์ดผมว่าไม่คุ้มอะ ไล่ skill หลายรอบผมว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่ เราขาดใครเราขาดไคซ่ากับขาดเบลเวตงั้นเดี๋ยวเราหาเลเวลเก้าเลยครับคลิปนี้คือคลิป วอยเก้าเดี๋ยวเกมจบก่อน เข้าเล่นตัวเกมทดสอบตรงไหนเหรอครับ search PBE zalvo เลยครับใน YouTube ครับมันจะมีคลิปอยู่และผมผมเพิ่งไปดูใหม่ ในคลิปจะเป็นสอนแบบเก่าแต่ว่าแบบใหม่ง่ายๆคือเข้าไปสมัคร PBE ในลิงก์ที่ผมแปะไว้ในเอ้ยเดี๋ยวผมแปะเดี๋ยวผมแปะให้รอแป๊บนึง ตอนนี้กำลังกอดอกอยู่ผมเอามือออกมาได้ เอ่อ สมัคร PBE ก็แค่สมัคร ไอ ดี ใหม่ครับอันนึงเป็นไปเซิร์ฟแยกแล้วก็โหลดตัว PBE ที่เป็น client แยกแล้วก็แค่นั้นเลยครับแค่นั้นเลย แล้วก็เตรียมติดคิวอะไรพวกนี้ได้เลยฮะ สองดาวแล้วใช่ไหมอ๋อจริงผมซื้อตัวทองเก็บไว้ดีกว่า เดี๋ยวนะไอเฮียตัวที่กูอัพไม่ได้อยู่ในบอร์ดสักตัวเลยหมายก็อด ตอนที่เลือดสี่มัน <laughs> ตัวที่กูอัพไม่ได้อยู่ในบอร์ดสักตัวเลยเอานี่ออกแล้วเดี๋ยวขึ้นเก้าลงได้ตัวหนึ่ง พี่ยังไม่เจอใครสาเลยเดี๋ยวไปหาเก้าครับยังไม่เจอเพราะผมยังไม่สุ่มแหละ ถ้าสุ่มอาจจะเจอสักตัวครับแต่ผมยังไม่สุ่มเพราะว่าถ้าสุ่มไปเราไม่เจอเราหมดตูดครับผม สุ่มนี่ไงผมหมดตูดใช่ไหมครับ ความจริงลักเก่งกว่าเวลคอร์ดแล้วแต่เดี๋ยว ความจริงผมให้ลักแบกไปเลยน่าจะดีกว่านะ ซอซิเลอร์สี่เงี้ยผมเอาเวลคอร์ดลงเลยดีกว่า เราให้ลักแบกดีกว่าลักจีไม่เข้าเบย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนละ เพราะว่าตอนนี้คนเริ่ม late game แล้ว ถ้าลักว่าถ้าลักแบกอาจจะเจ็บนะตอนนี้ สามร้อยปีมาแล้วเหรอครับสามร้อย เพิ่มมาร้อยปีแล้วเหรอ โอเคผมไม่เลือดเยอะครับไม่ต้องห่วงรอบนี้ถ้าแบบกูไม่ซวยมากๆแบบใครสะหมด shop เบเวตหมด shop แล้วแบบกูเน็ตหลุดตายก่อนอะไรเงี้ยแบบอยู่ดีๆเน็ตหลุดไฟดับอะไรเงี้ย ยังไงรอบนี้ได้บอยแน่นอนรอบนี้ได้บอยแปดแน่นอน
A few moments later.
กูอดวอยกูอดวอยแปด กูอดวอยแปดแน่เลย มีเลือดอยู่มีเลือดอยู่ นี่เบลเก้าแล้วนะไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ เนี่ยแล้วคิดดูคือเผ่าเราแท้งดีใช่ปะเผ่าเรามีซีซีเรามีตัว damage ลักละแล้วเรายังมี Baron มาเป็นตัว tank กับ damage อีกอะผมเลยผมเลยว่ามัน Baron มันทำให้ทีมมันโกงเข้าไปใหญ่ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละครับการได้ตาหนึ่งอันอะมันไม่ง่ายเลยนะ รักจีใครอะรักจีใครรักทำอะไรอะรักจีใครกูเห็นนะมึงจีใครอะรักมึงไม่จีใครเลย เมื่อกี้มึงจีว่าวมากเลยอะรักอะโอ้โห PBE PBE ให้อภัยให้อภัยให้อภัยผมซื้อตัวห้าบาทเก็บไปละ ผมให้สามสิบบาทละกัน Holy shit ไอ้เฮียมึงเอาอีกแล้วนะ เอ้ยไม่ได้แล้วต้องอีคอนละ แต่กูซื้อเก็บไว้ก่อนผมมีเวลาเหลืออยู่ เอ้ยเอ้ยมึงเอามึงเอาแบบเดิมอีกแล้วนะ TFT มึงเอาแบบเดิมอีกแล้วนะกูต้องการตัวเดียวกูต้องการแค่ตัวเดียวมึงจะไม่ให้กูอีกแล้วนะ นี่ไม่ใช่นี่นี่นี่ไม่ได้หาแค่เบลเวตต้องหาไคซ่าด้วยนะไคซ่าหนึ่งหายไปไหนเอ้ย ไม่น่าครบหรอก ยังมีตาหน้าใช่ครับ อย่าอย่าพูดไปได้เลยพี่ไคซ่าพี่อยู่ไหนดีกว่าเดี๋ยวก็มาครับไม่เป็นไรเรามีตังค์ห้าสิบเรามาเลเวลเก้าแล้วครับ ตังค์ห้าสิบเลเวลเก้านี่คือแบบคุณเล่นเกมจบแล้วนะคุณเล่นเกมเก็บตังค์จบแล้วนะเกมนั้นเหลือแค่เกมชนะคน ขอแค่ขอแค่เลเวลเก้าตังค์ห้าสิบแค่นี้ก็ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วครับทั้งเกม ที่เหลือแค่แค่ฆ่าทีละคนสองคนโดยเฉพาะคนที่มันยืน เบลเวตกูไปเนี่ย โอ้ย เอ่อผมรักคุณผมรักคุณซาสุรันนะครับผมรักคุณซาสุรันมากครับติดตามช่องเรามานานมาก แต่ใครก็ได้ครับฆ่าคุณซาสุรันที สุ่มหมดเลยครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าสุ่มหมดแล้วถ้าสุ่มหมดแล้วแบบไม่เจอเลยโคตรสวยเลยไม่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 ต้องหรอกผมมีผมมีตังค์เรื่อยๆ รอแบบตาท้ายของรอแบบ เฮ้ยมึงจีใครอ่ะ ไอ้รัก มึงจีใครอะเมื่อกี้ กูเจ็บนะไอ้เหี้ยตัวแบกหลักก็ไม่มาตัวแบกร้องโง่ ขอเทียมรักหน่อยเนี่ยมันน่าจะให้ประแจมาแล้วไม่ไม่ไม่ใช่ประแจสิมันน่าจะให้ตาช่างมาละ ผมจะได้เลือกของได้หน่อย นี่แหละกูอ่ะกูเก็บจาวันละเออสวย เก็บจาวันละ อาลีสองดาวลงแทนใครอะ ลงแทนนี่แล้วกันเพราะว่าไม่มีติ๊บโกบอยู่แล้ว เฮ้ยผมไม่ต้องเก็บตัวห้าบาทแล้วเราเจอเราเจอตัวห้าบาทแล้ว ผมแค่ต้องการตัวสี่บาทก็คือไคสะตัวเดียว คุณลืมเบลเวต แล้วเบลเวตลงแทนใครอะ ลืมเบลเวตหนึ่งตัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงรอบนี้ไม่ไม่เป็นทางมารอบสุดท้าย ลืมเบลเวตลืมเบลเวตลืมเบลเวตลืมลงเบลเวตลงแทนใครอะต้องลง เทจูนี่มันแทงหลักเราโอ้พองี้ไงเขาถึงให้โชกาแทงหลักเพราะว่าที่จะได้ไม่เต็ม เฮ้ย กูเจ็บ โอ้ มึงทำอย่างนั้นไม่ได้นะถ้ากูตายนะ โอ้ my god มึงทำอย่างนั้นบ่อยๆไม่ได้ ไป ไปเลยไปไม่ต้องไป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 ไม่ต้องคุยแล้วไปไปไกลๆเลยไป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  ไปให้ไกลๆเลยแล้วไม่ต้องมาเห็นให้ เกือบอดเล่นอ่ะ มาต่อไปก็เก็บตัวที่ใช้หยิบตัวที่ใช้ไม่ต้องกลับมาไม่อยากเห็นหน้าละงอน บอกไม่ต้องกลับมา ถ้ากลับมาอีกนะ จะเก็บตัวอื่นนะมันทำไมไม่ไปอ่ะเอ้า ถ้ากูไม่ได้ถ้ากูไม่ได้วอยแปดนะกูโกรธมากกว่านี้อีกนะ ถ้ากูไม่ได้วอยแปดนี่กูโกรธมึงมากกว่านี้อีกนะ จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม ได้ รัก เฮ้ย เออแล้วกูแพ้ แล้วทิ้งกูกลางเลย อะไรวะเนี่ยกูเล่นวอยแปดตาเดียว ก็มันทำอย่างนั้นน่ะก็ก็รักทำอย่างนั้นน่ะก็รักมาทำอย่างนั้นนะใครจะเก็บไว้อะก็รักมันจีบออกแมปไปกูจะเก็บไว้ให้มันทำให้กูแพ้ไหมอะกูต้องเปลี่ยนตัวป่ะแล้วจะไม่มันเล่นรักต่อไม่ได้ถ้าเล่นรักต่อแล้วมันจีออกแมปกูก็แพ้อยู่ดีกูเจ็บกว่าเดิมด้วยเพราะแค่เลยกูจีออกแมป มันค่าเท่ากันเว้ยปัญหาคือรักอะเป็นอะไรครับนี่ไม่ใช่ตาเล่นฟอยแปดที่กูคิดไว้เลย <laughs> มึงเป็นบ้าเลยวันรักทำไมมึงทำอย่างนั้นนะ มันจีตัวคาสเต้ดีดออกเหรอไม่นี่กูมาเล่นใส่คาสเต้ ใจเย็นนี่ PBE กูไม่ใจเย็นเพราะว่าตั้งแต่เล่นมามันเพิ่งมาเป็นรอบนี้ มันเพิ่งมาเป็นวันนี้กูเล่นรักแบกมาตลอดมันไม่เคยเป็นนะเพิ่งมาดื้อตอนนี้ตอนที่กูจะเล่นวอยแปดอะ ไม่ใช่แหลงใจเย็นไม่ไม่ใจเย็นมันคือมันคือวอยแปดอะมันคือคลิปแบบ zalvo ทำวอยแปดได้โอ้ my god แล้วก็แบบมีลัก carry นี่คือวิธีเล่นวอยแปดโดย zalvo ผมบรรลุคอมนี้แล้วและคนที่เปิดมายึดเค zalvo ทำวอยแปดแล้วมาดูปุ๊บ กูทำวอยแปดประมาณ สามสี่ วิแล้วกูก็แพ้ไปเลย คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์